สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้องได้เมนูไก่งวงครับพี่น้องไก่งวงซึ่งได้มาจากหมู่นะครับที่อยู่อิสราเอลนำกันนี่ล่ะพี่น้องแบบว่าอ่ายื่นหมูยื่นแมวกันนะครับพี่น้องเฮาก็เอาอะโวคาโดไปฝากเขาเจ้านะครับเขาเจ้าก็มีไก่งวงมาต้อนเฮาครับพี่น้องมื้อนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องซอยกันถอนขนนะครับพี่น้องที่จริงอ่ะมันเป็นภาพบรรยากาศสดๆมันจะม่วนอยู่พี่น้องผมเอาลงแล้วติดลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอ่าเสียงเพลงนะครับเพราะว่าเฮาก็ม่วนกันเนาะได้เป็ดได้ไก่มาจั่งซี้เนาะครับพี่น้องก็เฮ็ดสู่กันกินก็เปิดเพลงเปิดหยังนะครับพี่น้องก็เลยได้ปิดเพลงพี่น้องก็เลยได้มาเล่าได้มาเล่าสู่พี่น้องฟังเอานะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มานำกันหกโตนะครับแบ่งไปอ่าข้างข้างเฮาสองโตแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดครัวสี่โตนะครับพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับเฮ็ดกันฮอดดึกฮอดดื่นนะครับพี่น้องแล้วก็มื้อต่อมาก็เฮ็ดงานต่อนะครับพี่น้องเมื่อยก็ต้องสู้พี่น้องเพราะว่าบ่มีผู้ใดมาช่วยเรานะครับเราก็ต้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดงานเลิกงานมาเมื่อยๆก็ต้องมานะครับพี่น้องช่วยกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับพี่น้องเพื่อที่จะมื้ออื่นนะครับสิได้ง่ายนะครับพี่น้องอยู่นำกันหลายคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่นำกันหลายๆคนนะครับก็ช่วยกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องอ่าเปรียบได้ว่านะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับพี่น้องฮักแพงกันนะครับอยู่นี่ยังอ่าสามารถแลกของกันได้อยู่พี่น้องสมมุติว่าเราเอาหมากไม้ไปแลกผักเอาหมากไม้ไปแลกอ่าไก่จั่งซี้เนาะพี่น้องไก่เนื้อไก่ชนนะครับพี่น้องไก่งวงจั่งซี้เนาะพี่น้องไปแลกไข่แลกหยังจั่งซี้พี่น้องแลกองุ่นจั่งซี้พี่น้องแตงโมเนาะพี่น้องทานตะวันแลกแอลมอนด์เนาะพี่น้องเนาะต่างๆเนาะพี่น้องลูกพีชลูกหยังเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันกินได้นะครับอยู่นี่เอ่ออยู่นี่มีหมากถั่วหมากแตงนะครับเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาอ้าวมาเก็บเอานะครับหมากพริกสดหมากอิหยังจั่งซี้เนาะครับพี่น้องทีนี้เขาเจ้ามามาเอาผักเอาอิหยังไปจั่งซี้เนาะครับพี่น้องแล้วก็หมู่เราก็เอ่อได้มีการแบบว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องเขาเจ้าก็เอาหมากไม้เอาอิหยังที่เขาเจ้าติดไม้ติดมือมาให้เรานำคือกันนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าอ่านอกจากหน้างานอะโวคาโดนะครับพี่น้องก็สิได้เห็นเบื้องหลังนะครับพี่น้องอ่าเป็นเบื้องหลังหยังว่าติพี่น้องหลังจากเลิกงานแล้วจั่งซี้พี่น้องเอ่อหมู่เราอยู่กินจั่งใดนะครับพี่น้องใช้ชีวิตแบบใดอยู่ที่อิสราเอลนะครับพี่น้องอ่าให้ซุมที่ว่าเป็นลูกเป็นเมียนะครับได้เบิ่งนะครับพี่น้องบ่ได้ว่ามาอวดมาอ้างอิหยังเด้พี่น้องนะครับให้ พวกที่ว่าเป็นลูกเป็นเมียได้เบิ่งนะครับ ว่าลูกผัวหมู่เจ้าอยู่จั่งใดกินจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง เอ่อ คันว่าบ่มีหมูเห็ดเป็ดไก่จั่งซี้พี่น้อง หมู่เฮาก็ได้ซื้อเขาเจ้านะครับ ซื้อเขาเจ้าก็แพงนะครับพี่น้อง กับข้าวที่ว่าบางทีกับข้าวแพง ค่าโทรศัพท์ อ่า ซื้อผักซื้อหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง แพงนะครับ เว้าได้เลยว่าแพง แล้วก็ อ่า ได้ส่งเงินกลับบ้านน้อยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็สาเหตุก็เกิดจากแบบนี้ล่ะ แต่ว่าอยู่นี่นะ พอได้กินนะครับพี่น้อง พอได้กินนะครับ เป็นผักก็ได้กิน หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ งัวจักหน่อยก็ อ่า เพิ่นล้มงัวล้มหยังจั่งซี้ก็ไปปั่นพูดกันคือจั่งบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ปั่นพูด สี่ห้าแคมป์จั่งซี้ก็ปั่นกันพี่น้อง เอาใส่รถกระบะนี่เขียวๆข้างหลังนี่พี่น้อง แก่กันมาก็มาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดตากแห้ง เฮ็ดต้ม เฮ็ดก้อยซอยจุ๊จั่งซี้แหละพี่น้อง แล้วก็น้องงัวก็ได้กินจั่งซี้นะพี่น้อง กับข้าวก็เลยอยู่นี่ก็เลยพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่อึดก็ ก็ว่าได้อยู่พี่น้อง เออ กับข้าวกับน้ำก็พอได้กินเรื่อยๆนะครับ เงินก็พอได้ส่งบ้านนะครับ ถือว่าผมก็ว่าถือว่าดีนะครับ ดีในระดับหนึ่ง บ่ได้ว่าดีที่สุดนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่เคยไปเห็นหม้องอื่นว่าดีน้อยดีหลาย แต่ว่าอยู่นี่เฮาพอใจ เฮาก็ว่าหม้องนี้ดีเนาะพี่น้อง เฮาอยู่แล้วเฮาลึงแก่น มีความสุข ซ่อยเหลือเกื้อกูลกัน ผมก็ว่าหม้องนี้ดีจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ อยู่ที่ อ่า วาสนา อยู่ที่บุญล่ะพี่น้อง ถ้าสิได้มาอยู่นำกันเนาะพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะ จองกันมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้มาอยู่นำกันแล้วก็ อ่า ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนส่วนมากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เกื้อกูลกัน ฮักแพงกัน คนไทยอยู่ต่างประเทศส่วนมากสิเป็นจั่งซี้เบิดนะครับพี่น้อง อ่า ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลูกเมียได้เบิ่ง แล้วก็คนที่จะมาอยู่อิสราเอล กำลังเตรียมตัวมาก็จะได้เบิ่งเอาไว้นะครับ ว่าเราอยู่กินกันยังไงนะครับพี่น้อง ใช้ชีวิตกันจั่งใดนะครับ มื้อนี้ อ่า ล้มไก่นะครับ ไก่งวงใหญ่นะครับ สี่โตเด้อพี่น้อง เอามาหกโต เอาไปให้ อ่า ข้างๆสองนะครับ หมู่ผมเฮ็ดสี่นะครับพี่น้อง ซอยกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อาจสิเป็นบรรยากาศนะครับ ยามแลงๆนะครับพี่น้อง เอ่อ ของอิสราเอลนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเดือนกันยานะครับพี่น้อง ก็สิมีผักหญ้าได้กินเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ อ่า จักหน่อยหนาวเนาะพี่น้อง จักหน่อยหนาวก็สิบ่ได้กินผักแล้วพี่น้อง ผักก็จะก่อยแล้วพี่น้อง ตายแล้วพี่น้อง บัดนี้ปลูกบ่ได้ในหน้าหนาวนะครับ ผักผลไม้นะครับ ผลไม้ต่างๆก็จะเริ่มบ่ได้กินแล้วพี่น้อง อ่า สิบ่ได้กินนะครับ แต่ว่าเป็นสัตว์สาวาสิ่งนี่สิยังได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับผู้ใดว่ามาแล้วสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดนี่พี่น้อง ตกหม้องดีก็ไคแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่อึดบ่อยากดอกครับพี่น้อง เอ่อ อยู่กินคือจั่งบ้านเฮาเลย มีทุกอย่างเหมือนบ้านเรานะครับ ผักนางอ่างหญ้าคือจั่งบ้านเฮานะครับพี่น้อง อ่า ที่ว่าบ่มีเลยนี่สิบ่มีแม่นนั่นไข่มดแดงนะครับ หมากหอยขมจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง แล้วก็บ่มีแม่นอันเคียย่านางเนาะพี่น้องเนาะ นอกนั้นผมก็ว่ามันมีแทบทุกอย่างเลยล่ะพี่น้อง มีแทบทุกอย่างนะครับพี่น้อง เออ เพราะว่าเขาเจ้าก็นำมาแหน่ มาปลูกมาหยังก็แบ่งกันแหน่นะครับพี่น้อง ทุกสิ่งอย่างนะครับ ขอกันนี่ล่ะคนไทย แล้วก็ปลูกแล้วก็เอาแนวมันไว้ขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็ฝากต้อนกันในรอบต่อๆไปปีต่อๆไปนะครับพี่น้อง ถ้าช่วงใดนะครับเป็นวันหยุดก็สิมีประมาณจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ล้มครับ ล้มไก่นะพี่น้อง ฆ่าไก่ฆ่าหยังเฮ็ดสู่กันกินนะครับ ก็สิมีเหล้ายาปลาปิ้งแหน่นิดหน่อยนะครับ พอได้เว้าได้จา พอแบบว่าบ่เงียบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไคกว่าสิอยู่มิดมี คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องครับพี่น้อง กินแหน่ธรรมดาก็อย่าให้เสียการเสียงานเนาะพี่น้อง กินพอกินข้าวแซ่บเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่า โตไผโตมัน แล้วแต่มักนะครับพี่น้อง บ่ว่าให้กันเนาะพี่น้อง มักไผมักมัน สู่คนสู่มา หาเงินก็คือว่านั่นล่ะพี่น้อง มักจั่งใดก็เฮ็ดเอาหาเอานะครับ มาหาคือกันก็บ่ได้ส่ำกันดอกพี่น้อง คือจั่งเราไปหาเห็ดล่ะ หาโคกเดียวกันเนาะพี่น้อง ไปพร้อมกัน ย่างนำก้นกันเนาะพี่น้อง บัดออกมาก็สิได้อยู่ดอก เออ ผู้นั้นได้ส่ำนี้ ผู้นี้ได้ส่ำนั้น ต่างกันไป เปรียบเทียบก็คือจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือแผนกที่แบบว่ามาเล็มนะครับพี่น้องให้มันสะอาดนะครับ ให้เกลี้ยงให้ขนนี่บ่ยังจักเส้นเลยนะครับ พี่น้อง อันนี้คืออีกแผนกนะครับ อ่า ก็คือแบ่งแผนกกันแล้วนะครับ พี่น้อง คนนี้เลยนะครับ ถ้าคั่วเป็ดคั่วไก่นี่ ฝีมืออันดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง หาที่จับได้ยากนะครับ หาคนที่ได้แบบว่าเทียบเคียงฝีมือได้ยากนะครับ ผู้นี้เป็นเชฟ อ่า จากทางภาคเหนือนะครับ เพิ่นเป็นเซียนไก่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดแบบว่าอยากได้ไก่เก่งนะครับ พี่น้อง ไก่เก่งนะครับ เพิ่นน่ะเป็น อ่า เจ้าของฟาร์มไก่ชนนะครับ พี่น้อง อยู่ทางภาคเหนือจังหวัดน่านนะครับ พี่น้องต้องทักหาคนนี้เลย นี่นะครับ พี่น้อง เพิ่นเลยเชี่ยวชาญเรื่องไก่นะครับ พี่น้อง ไก่ทุกสายพันธุ์นะครับ ไก่สวย ไก่ชน ไก่ทุกประเภทนะครับ พี่น้อง วันนี้เที่ยงคืนจะเสร็จไหม
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ตัวแรกยังไม่ไปไหนเลย
อันนี้คือตัว ตัว ตัวแรกนะครับ พี่น้อง ตัวแรกนะครับ โอ้ ตัวแรก ตัวแรก เอาสู้ๆนะครับ พี่น้อง สู้ๆไปน้ำกัน สอดแจ้งก็ต้องสอดแจ้งเลยพี่น้องนะครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ใครก็บ่มีแนวกินเนาะ มีกับข้าวดีกว่าไม่มีกับข้าวนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าทุกหม่องนะครับสิมีกับข้าวแบบนี้เด้พี่น้อง อ่า บ่แม่นว่าสิมีกับข้าวนำกันทุกทั่วภาคนะครับ อยู่ที่ว่าเรารู้จักหมู่เนาะ ถ้าเราไม่รู้จักเพื่อนนี่ก็เราก็ไม่มีกับข้าวกินเลยใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็คือเรารู้จักเพื่อนแล้วก็เพื่อนเพื่อนเฮาเลี้ยงไก่เนาะพี่น้อง เฮาก็ไปขอไก่เพิ่นมากิน เพิ่นก็มาขออะโวคาโดเฮาเนาะ แล้วที่นี่คันมีเพื่อนน่ะ <coughs> เลี้ยงไก่เนื้อเนาะ เฮาก็สิมีแบบหมู่เลี้ยงไก่เนื้อนะครับพี่น้อง ไก่ที่น้อยลงมาเป็นไก่เนื้อ เพิ่นก็มาให้กินอยู่นะครับ แล้วก็เฮามีไก่ชนเนาะ เขาเจ้าก็มาขอไก่ชนเฮาคือกันเนาะ อ่า เขาก็มาขอไก่ชนเฮาก็แลกเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้อง เอ่อ เป็นผักเป็นอิหยังซี้ หมากถั่วเนาะ เฮามีหมากถั่วเพิ่นก็มาเก็บ เฮามีผักอีตู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาเก็บเอาเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ขายซื้อขายอิหยังกันนะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเฮามีหมู่หลายๆนี่คนไทยดีเนาะพี่น้องขอกันกิน
นี่แหละพี่น้อง จั่งใดก็ช่วยกันนะครับ ดึกดื่นปานใดก็ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าห่าลางเที่ยเราเฮ็ดบ่แล้วจั่งซี้พี่น้อง ถิ้มเอาไว้มันก็สิเน่านะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วต้องเคลียร์ให้แล้วภายในคืนเดียวเด้อนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเราก็จั่งได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินหรือว่าแปรสภาพเป็นอย่างอื่นนะครับ
นะครับ ผู้ใดว่านะครับ ลูกผัวหมู่เจ้ามาสำบายพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ บ่ได้สำบายคือคิดเด้อพี่น้องนะครับ บ่ได้หลับบ่ได้นอนพี่น้อง เอาสู้ๆนะครับ นี่ล่ะ สมมุติว่าเราไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง กลับมาถ้าเราบ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ ก็คือได้นอนเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดไว้ท่านะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือ
เฮ็ดก็บ่ได้กิน
แม่นกลับมาก็ต้องมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ ให้คนที่อยากมาได้เบิ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้แบบว่าซุมเป็นเมียเนาะพี่น้องเนาะ ซุมเป็นเมียได้เบิ่ง
อุ้ยเว้าถูกใจหลายพี่เอ้ย
ว่าลูกผัว หมู่เจ้านี่อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะ ลูกผัวหมู่เจ้าอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่ว่ามันลำบากกว่านี้
ถ้าตกหม้องสำบายก็สำบายเนาะ ถ้าตกหม้องลำบากก็ลำบาก นี่ของเราถือว่า บ่ได้ลำบากนะครับพี่น้อง ถือว่าคนไทยยังฮักแพงกันนะครับ อ่า แบบว่ายังเป็นพี่เป็นน้องนะครับพี่น้องฮักแพงกันนะครับ มีปูปลา มีเป็ดไก่ก็ยังส่งนะครับ อ่า ให้กันกินนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้อง คิดฮอดสมัย อ่า หมู่เราแต่กี้นะครับ คิดฮอดสมัยประเทศไทยเราแต่กี้นะครับ ยังสามารถแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนของกินกันได้นะครับ อ่า อยู่นี่ก็ สิเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเราไกลบ้านไกลช่องนะครับพี่น้อง ไกลบ้านไกลช่องแล้วเราก็ต้องฮักแพงกันคนไทยนะครับ พอช่วยเหลืออิหยังกันได้นะครับพี่น้อง เราก็จะช่วยเหลือกันนะครับพี่น้อง ถามกันปรึกษากัน เออ เบิ่งไว้เด้อลูกเมียหมู่เจ้า ต้องเบิ่งไว้ซุมเป็นลูกเป็นเมียนะครับพี่น้อง
สิว่าแต่เขาเว้านำผู้แสผู้สาวเว้าให้เขาเว้าโลด
เนาะบ่มีเวลาดอกเนาะ บ่มีเวลาไปหาเว้าสาวคุยสาวเด้พี่น้อง เพราะว่าเลิกงานมานี่ก็ฟ้าวโทรหาเมียเนาะ โทรหาเมียก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็เฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะ เออ คุยไปนำเฮ็ดไปนำ ซั่วกินแล้ว เออ ทางบ้านเราก็เที่ยงคืนบ่สองทุ่มทางพี้ก็ได้นอนแม่นบ่ซั้น ลูกเมียทางพู้นได้นอน หมู่เราก็อาบน้ำอาบท่าเนี่ยก็ได้นอนคือกันเนี่ย มันก็เวลามันก็จั่งซั้นล่ะพี่น้อง สิเอาเวลาใดไปคุยผู้แสผู้สาว แต่ว่า อ่า ผู้เพิ่นมีก็อาจจะมีเนาะ แต่ว่าหมู่เราบ่มี <laughs> เออ ผู้เพิ่นมีก็สิมีอยู่แหละพี่น้อง อ่า แต่ว่าอันนั้นก็เราก็บ่ได้ บ่ได้พาดพิงไปนะครับ แต่ว่าเว้าถึงว่าอยู่นี่นะ มันแทบจะไม่มีเวลานะครับพี่น้อง ให้ได้เบิ่งเอานะครับ บ่ได้เว้าเข้าข้าง บ่ได้อิหยังเนาะครับพี่น้อง ให้เบิ่งกันเลยนี่พี่น้อง เออ ซุมคนดีก็ดีเนาะพี่น้อง อั่น คนบ่ดีเราก็บ่เอ่ย แต่ว่าเราสิเปรียบเทียบคนอยู่นี่นะครับ ผมบ่ได้ ผมบ่ได้เว้าพาดพิงถึงทางอื่นนะครับ ผมเว้าว่าอยู่นี่นะครับ เป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง อ่า ผมบ่ได้หมายความว่าดีเบิดซุคนเด้พี่น้อง อ่า จั่งซี้ล่ะ ผมหมายถึงว่าอยู่นี่นะครับ สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ช่วยเหลือกันนะครับ กับข้าวก็ถามว่าได้ซื้อบ่ก็ได้ซื้อนะครับพี่น้อง แต่ว่าซื้อเป็นบางอย่างนะครับ ไก่นี่ก็บ่ได้กินซุยามเนาะพี่น้อง เออ ยามมีจังหวะโอกาสก็ได้กิน คือจั่งเนื้องัวเนื้อหยังก็ได้กินเนาะพี่น้อง เขาล้มงัวก็ไปปั่นพูดคือบ้านเรานี่ล่ะ คนไทยก็ไปเอามานะครับพี่น้อง ปั่นกันสามแคมสี่แคมจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็ปั่นกัน อันนี้ก็ไก่งวงก็ได้มา ห่าเที่ยไก่เนื้อเนาะพี่น้อง ห่าเที่ยก็เป็นหมากไม้หมากองุ่นหมากหุ่งหมาก อ่า ลูกพีช ลูกพลับเนาะพี่น้อง เป็น อ่า แอลมอนด์นะครับ เป็นอิหยังจั่งซี้แหละพี่น้อง สิเป็นช่วงของเขา เป็นแตงโม เป็นหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็สิได้มาหลายเลยแหละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลางหม้องเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนหม้องอื่นภาคอื่นอันนี้ผมบ่รู้คือกัน แต่ว่าอยู่นี่นะถือว่ายังถือว่าดีนะครับ ส่วนเรื่องเงินก็ดี เรื่องแนวอยู่แนวกินก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง
ยิงแรงเกิน
อ่า กับข้าวกับน้ำก็นี่ล่ะ ให้พี่น้อง อ่า ที่อยู่อิสราเอลก็เบิ่งนะครับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านเราก็เบิ่งนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปนะครับพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง เห็นแล้วจั่งซี้ก็เนาะ ผู้เป็นลูกเป็นเมียก็บางคนอิโตนผัวพู้นล่ะพี่น้อง โอ้ เงินคำแต่ละบาทเนาะ สั่วสิส่งให้ลูกให้เมียได้นี่ บ่ธรรมดาเดะ ผู้ประหยัดอีหลีเนาะ ผู้ ผู้มีมานะอีหลีล่ะวะ เออ คันถูกผู้เล่นผู้กินนี่บ่ยั้ง เพราะว่าเป็นเงินบ้านเขามันบ่หลายเนาะ ห้าหกพันเนาะ เงินบ้านเขา
ไปล่างใช่ไหม
ซื้อกินแป๊บแป๊บเบิดเนาะพี่น้อง เพราะกับข้าวบ้านเขาเจ้าแพง แต่ว่าคันเรามีจั่งซี้ก็ถือว่าประหยัดได้หลายนะครับพี่น้อง อ่า ถือว่าประหยัดได้เยอะนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันผู้บ่เก็บบ่กำก็บ่ได้เด้พี่น้อง คือจั่งเพิ่นว่าล่ะ ซุคนซุไปหาก็บ่ได้คือกันเด้พี่น้อง เออ ไปหาหม้องเดียวกันก็บ่ได้คือกัน หาเห็ดป่าเดียวกันโคกเดียวกันก็ต่างคนต่างได้นะพี่น้อง อันนี้คือกันแหละ ตกหม้องดีก็จั่งว่าดี ตกหม้องได้ก็จั่งว่าได้ อันนี้เพิ่นก็ย้ายงานมาจากจักหม้องแล้วพี่น้องจั่งมาพ้อกันนะครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องได้มาอยู่นำกัน ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันนะครับพี่น้อง
บัง
บ่มีประเด็นดราม่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง อ่า เป็นชีวิตประจำวันนะครับพี่น้อง คันมีแนวกินก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ ใส่กระสอบแช่ฟรีซไว้นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดกินนำกันพี่น้อง อ่า ถ้ามีก็เฮ็ดไว้กินนำกัน ผู้ใด ผู้ใดอยากกินเมนูอิหยังก็มาเฮ็ดนะครับ ก็กินนำกันคือเก่าหั้นล่ะ คนที่เฮ็ดแนวกินบ่เป็นน่ะมาอยู่นี่ก็สิเฮ็ดเป็นเนาะ เพราะว่ามันต้องเอาตัวรอด โอ้ งามงาม เนื้อขาวงาม ระวังกระดูกบาดเด้ อย่าลูบไปมั่วๆเด้ เบิดแผนกถอนขนแล้วพี่น้อง เราเป็นแผนกส้มอย่างเดียวนะครับ
ไม่ไม่ไม่เอาไก่ไปแน่เนี่ยเอาไก่ไปให้แน่เนี่ย
แล้ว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 เอาไปคั่วไปคั่ว
ครับบัดนี้นะครับก็มาเบิ่งนะครับแผนกครัวนะครับพี่น้อง อันนี้คือหลังจากที่เรานะครับได้อ่าจัดการนะครับถอนขนเคลียร์ขนนะครับพี่น้องได้แบะออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องก็สิเอามาแบบนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็มาให้เขาเจ้านะครับได้สับนะครับพี่น้องแล้วก็เก็บใส่ถุงแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็ฟรีซเอาไว้นะครับพี่น้องส่วนที่จะเฮ็ดกินในมื้ออื่นก็คือเฮ็ดตั้งแต่ตอนแลงนี้เลยนะครับพี่น้อง
อันนี้ก็คือเชฟกระทะอึ่ง <laughs>
แหละครับหลังเลิกงานครับเราต้องทำอย่างนี้ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
ที่อยู่ที่กินของเราใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันครับเพื่อนพี่น้องคนไทยอยู่ด้วยกันครับอิสราเอล
ผู้ใดมีเมนูหยังก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดสู่กันกินเนาะ
ครับผม มีเนื้อมีอะไรก็แบ่งปันครับผม
นี่ล่ะ
ก็ทำกับข้าวไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดกินนำกันพี่น้อง ส่งพันเช็คได้หมื่นหนึ่งเนาะ ถือว่า โอ้อาญาอันนี้แค่ตัวเดียวเด้ตัวเดียวเด้นี่ ตัวเดียวเด้นี่ปะโต
เบิกเอาพี่น้องครับที่อยากมาห้าปี มีเงินกลับบ้านครับ
ผู้ใดมาแล้วก็อดเอาเนาะสู้
อดทนครับ
คิดซะว่าอยู่บ้านก็บ่ได้หยังดอก
อยู่บ้าน
มาอยู่นี่ก็มาหาประสบการณ์ชีวิตแหน่
เอง แล้วเลยอยู่เฮือนอยู่เฮือนนี่คือ
มาหาเงิน
อยู่เฮือนนี่คือบ่มีหยังเลยนะครับ
บ่มีหยังแล้วแฮ่งเศรษฐกิจยุคนี้โควิด
มันหมดเลย
รัฐบาลก็เนาะบ่ให้เว้าถึงดอกเนาะ
เอ้ย
รัฐบาลก็โอ้ยบ่อยากเว้าถึงเลย
รัฐบาลซอยยังบ่แล้ว
มีผู้ใดมาช่วยเราได้เดะคันเราบ่ ช่วยกันเนาะ
มึงอยู่บ้านก็ตายครับมาเมืองนอกว่ามันเมืองสงครามเนี่ย
ตายแล้ว
ก็บ่ตายหรอกเมืองสงครามเหมือนกันเลยอยู่บ้านน่ะสิตายก็สงครามอีก ครับชีวิตคน
บ่มีเงินแล้วแฮ่งสิตายเนาะ
ชีวิตคนอยู่เมืองนอกก็ไปนะครับ อยู่เมืองนอกก็ไปนี่นะครับเด้อ สามัคคีครับคนไทยนำกัน
ครับก็บ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากที่จะสนับสนุนผมนะครับพี่น้องก็ ก็ให้ช่วยกันกดติดตามนะครับพี่น้องแล้วก็กดไลก์กดแชร์กด Subscribe หลายๆกดติดตามหลายๆพี่น้องจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากไว้หลายๆแนวคิดนะครับอาจจะบ่มีสาระนะครับพี่น้อง แต่มันก็อาจจะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับพี่น้อง ผู้ที่ได้มาอยู่นำกันได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันในมื้อนี้ถ้าจากกันไปผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงอยากย้อนกลับมาเบิ่งนะครับเป็นวันวานที่เป็นความทรงจำนะครับพี่น้องเป็นความทรงจำที่น่าจดจำนะพี่น้องครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันพี่น้องแล้วก็เป็นอ่าความฝันให้กับทุกคนพี่น้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากมานะครับเบิ่งแล้วอาจจะมีไฟฮึดสู้อยากจะมาลองเบิ่งก็ได้พี่น้องลองดูสักตั้งไม่เสียหายนะครับพี่น้องแต่ว่า คันผู้ใดมาแล้วท้อถอยเบิ่งเอาไว้จั่งซี้เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องสู้ไปนำกันพี่น้องเราต้องก้าวผ่านนะครับพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับพี่น้องความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนพี่น้องสู้ๆฝากเอาไว้ตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องมื้อนี้เบิดแนวสิเว้าสิจานำแล้วขอลาพี่น้องไว้ตั้งแต่เพียงเท่านี้ฝากไว้เป็นภาพพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละพี่น้องเนื้องามๆนะครับพี่น้องอ่องตองฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ